มากันที่อีกหนึ่งภาพยนตร์นะคะทางฝั่งของประเทศจีนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
วันก่อนหญิงเคยเล่าแล้วถึงเรื่องนี้ที่หญิงพูดไปว่าไททานิก
เออ
ฉบับแผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็มีคนบอกจริงๆว่า
ครับ
เฮ้ย The Crossing เนี่ยมันคือไททานิกแต่ทางผู้กำกับหนังเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่
ฮะ อ๋อเหรอ
แค่คล้ายๆ แต่ว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่มากไปกว่านั้นค่ะ
ครับ
取得了胜利，只是你在安全的地方，
เผยตัวอย่างออกมาให้ชมกันแล้วนะคะกับ The Crossing หนังฟอร์มยักษ์ของผู้กำกับดังจอห์นวูที่สร้างกระแสมานานว่าเป็นหนังไททานิกฉบับจีนแผ่นดินใหญ่ เพราะมีเรื่องราวความรักที่เกี่ยวข้องกับเรือที่อับปางลงระหว่างบรรทุกคนจากจีนไปไต้หวันหลังสิ้นสงครามที่พรรคคอมมิวนิสต์จีน
我信他活着，不管他在哪儿。
お前学生だから人を殺すのではなく助けに来る。
เอาชนะจนได้ปกครองประเทศในปี 1949 ค่ะ อย่างไรก็ตามจอห์นวูไม่อยากให้ทุกคนเรียกหนังของเขาว่าเป็นไททานิกฉบับจีน เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นหนังเรื่องของเรืออับปางเหมือนกัน แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบนเรือเท่านั้น แต่จะเล่าถึงเรื่องราวความรักของคน 3 คู่ในหลาย ๆ สถานที่เพื่อเล่าถึงชะตากรรมของผู้คนในช่วงเวลาของสงคราม
どうか無事に戻ってきて。
แบบเดียวกันกับ Gone with the Wind มากกว่าค่ะ
在北方已经取得了胜利，只是你在安全的地方，
หนังเรื่องนี้ยังรวมดาวดาราดังแห่งเอเชียเอาไว้มากมายทั้งจางจือยี่นะคะนักแสดงสาวอันดับหนึ่งแดนมังกร ที่ประชันบทคู่กับทงต้าเวยในเรื่องราวของโสเภณีคนหนึ่งที่พบรักกับนายทหารชั้นผู้น้อยแห่งพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ
我信他活着，不管他在哪儿。
คู่ต่อมานะคะคือหมอหนุ่มแห่งกองทัพที่เกิดรักต้องห้ามกับหญิงสาวชาวญี่ปุ่น
お前学生だから人を殺すのではなく助けに来る。
ที่เป็นเหมือนศัตรูของประเทศชาตินำแสดงโดยทาเคชิ คาเนชิโร่และมาซามิ นากาซาวะค่ะ ส่วนคู่ที่ 3 นะคะก็เป็นเรื่องของนายทหารชาวจีนที่ตกหลุมรักคุณหนูจากตระกูลผู้ดี แสดงโดยฮวงเซียวมิง
どうか無事に戻ってきて。
ประกบกับนักแสดงสาวชื่อดังแห่งเกาหลีซองเฮเคียวค่ะ The Crossing จะแบ่งออกเป็น 2 ภาคจบ โดยหนังภาคแรกจะเข้าฉายวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ส่วนหนังภาค 2 จะเข้าฉายในวันที่ 1 พฤษภาคมปีหน้าค่ะ
我信他活着，不管他在哪儿。
เป็นหนังฟอร์มยักษ์จริงๆ
เออแต่ผมว่ามันจริงๆมันคือหนังสงครามนี่แหละแล้วก็มีเรื่องราวของความรักแต่เพียงแต่เขามีมันมีฉากที่มันคล้ายกับไททานูิก
โอ้ ใช่ ถ กมันก็ดันไปเกิดบนเรือเหมือนกัน
เออ
แต่ดูแล้วมีทั้งนักแสดงฝั่งเกาหลีคือซองเฮเคียวใช่ไหมมีญี่ปุ่นทาเคชิคาเนชิโร่ไหนจะมีหนังแบบคนจีนอีก
ครับ เออ ครับ อืม และของจอห์นวูนะ
นั่นไง ต้องดูเรื่องนี้
อ่า